สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีวัน อังคารนะคะ เจอกันอีกแล้วในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเด็กๆคะวันนี้นะคุณหนอมจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดต่อจากเมื่อวันจันทร์นะคะ เมื่อวันจันทร์คุณหนอมให้เด็กๆทำไปแล้วนะคะ ในข้อ 1 ถึงข้อที่ 4 นะคะ มีใครที่ยังทำไม่เสร็จไหมคะ ใครที่ยังทำไม่เสร็จเคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อยนะลูกนะ จะได้ไม่ต้องมีงานค้างๆนะคะ ถ้ามีงานค้างๆแล้วเด็กๆจะมีงาน เยอะนะ ไม่ใช่ว่าจะมีงานเฉพาะวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆอาจจะมีงานในรายวิชาต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะคะ แล้วเราจะเจอกันทุกวันใช่ไหมคะ เราเจอกันทุกวันโดยคุณหนอมนั้นจะอัดคลิปวิดีโอนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆนั้นได้เรียนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ ในข้อที่ 1 เราก็ทำไปแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ก็ถามว่าไก่แจ้ ทำไมไก่แจ้จึงยอมรับและไม่โกรธเลย เมื่อมีคนพูดว่าไก่แจ้เป็นเด็กบ้านนอกใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆตอบว่าอย่างไรไม่ว่ากันนะคะ จะโกรธก็ได้หรือไม่โกรธก็ได้ อันนั้นแล้วแต่ความคิดเห็นของเด็กๆแต่ละคนนะคะ แล้วก็ถามอีกว่าอาหารมิตรภาพหมายถึงอะไร ซึ่งคุณหนอมได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าอาหารมิตรภาพหมายถึงอะไรนะคะ อาหารมิตรภาพหมายถึงผลไม้และพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ พืชผักสวนครัวก็คือผักที่เราปลูกไว้รับประทานเอาไว้เพื่อประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพริกโหระพากะเพรา ต่างๆใช่ไหมคะ ที่เราปลูกไว้ ถ้าเราปลูกในจำนวนที่มาก เราก็สามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเพื่อนบ้านมีพืชผักผลไม้หรือผักสวนครัวที่อยู่ที่บ้านเขาเยอะ เขาก็สามารถแบ่งปันให้คนโน้นคนนี้ไปรับประทานได้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอาหารมิตรภาพนะคะ แล้วในข้อต่อไปเขาก็พูดถึง กิจวัตรประจำวันของไก่แจ้ว่าในตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยไก่แจ้ทำอะไรช่วยครอบครัวบ้างนะคะ เราก็ได้บอกไปแล้วว่าไก่แจ้นั้นตื่นนอนตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ตื่นนอน6โมงเช้าตื่นมาแล้วก็มาช่วยคุณพ่อให้อาหารไก่ พอให้อาหารไก่เสร็จก็ไปเก็บไข่ส่วนหนึ่งเอาไว้ ทำอาหารอีกส่วนหนึ่งเขาก็นำไปขายที่ตลาด เพื่อนำเงินมาไว้เป็นค่ากับข้าวนะคะ เสร็จแล้วไก่แจ้นั้นก็ยังเอาอาหารให้เจ้ามอม เจ้ามอมในที่นี้คือสุนัขแสนรู้ของ ไก่แจ้นะคะ แล้วเขาก็อาบน้ำทานข้าวแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียน อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของไก่แจ้ ซึ่งเด็กๆนั้นก็จะมีกิจวัตรประจำวันของตัวเองใช่ไหมคะ บางคนก็ตื่นมาอาบน้ำทานข้าวแต่งตัวแล้วก็มาโรงเรียนเลยก็มีนะคะ แล้วแต่คนนะคะว่าแต่ละคนนั้นมีกิจวัตรประจำวันแบบไหนนะคะ ทีนี้ในข้อที่ 4นี้เขาบอกว่าให้บอกการเล่นของเด็กๆที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียน กิจวัตรประจำวันของเด็กที่เล่นที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนส่วนใหญ่แล้ว เด็กๆก็จะมีการละเล่นซึ่งแตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ในเนื้อเรื่องนั้นไก่แจ้และเพื่อนๆนั้นเขาจะพากันเล่น ฟุตบอล เล่นกระโดดเชือกใช่ไหมคะ เล่นตีจับ หรือว่าเล่น มีเล่นตีจับ เล่นกระโดดเชือก เล่นวิ่งแข่ง ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายของเด็กๆนะคะ ทีนี้ในการเล่นแต่ละครั้งก็จะมีประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นใช่ไหมคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเล่นบางครั้งก็ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ช่วยในการผ่อนคลายทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือข้อที่ 4 ทีนี้วันนี้วันอังคารใช่ไหมคะครูหนอมจะพาเด็กๆนั้น เข้าสู่เนื้อหาในบทที่ 5 นะคะ ในข้อที่ 5 ไม่ใช่บทที่ 5 นะคะ ในข้อที่ 5 เขาถามว่าทำไมไก่แจ้จึงเกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางอยู่ในกรุงเทพ อันนี้เขาพูดถึงชีวิตที่อยู่ในกรุงเทพแล้วนะคะ ว่าไก่แจ้เข้ามาในกรุงเทพนั้นก็เพื่อที่จะมาเรียนเสริมทักษะใช่ไหมคะคุณหนอมก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าไก่แจ้นั้นจะเข้ามาเรียนเสริมทักษะกับอาหนอดที่กรุงเทพ โดยวิธีการเดินทางมาก็คือคุณพ่อของไก่แจ้นั้นเดินทางมาส่งที่กรุงเทพนะคะ คุณหนอมบอกแล้วว่าชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนั้นจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งเด็กๆก็ น่าจะเข้าใจในส่วนนี้เพราะคุณหนอมอธิบายให้เด็กๆฟังตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะ ส่วนในข้อที่ 5 นี้เขาถามว่าทำไมไก่แจ้จึงเกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางมาอยู่ในกรุงเทพเพราะอะไรนั้นเด็กๆหลายคนตอบได้ว่าเพราะหนึ่งไก่แจ้นั้นตื่นนอนตั้งแต่เช้าใช่ไก่แจ้มาอยู่ที่กรุงเทพนั้นไก่แจ้ไม่ได้ตื่นนอน6 โมงเช้าเหมือนกับที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะที่บ้านของไก่แจ้นั้นไก่แจ้สามารถตื่นนอนได้คือ6 โมงเช้าแต่เขามาอยู่ที่กรุงเทพเขาก็จะต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าชีวิตในกรุงเทพนั้นคือความเร่งรีบใช่ไหมคะถ้าเขาออกมาช้า รถเป็นยังไงคะ รถก็จะติดใช่ไหม ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมไก่แจ้นั้นจึงเกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางอยู่ในกรุงเทพเด็กๆคะเด็กๆเตรียมดินสอนะคะเตรียมดินสอยางลบขึ้นมานะลูกนะเดี๋ยวคุณหนอมพาทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวให้คุณหนอมทำบล็อกที่จะเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณหนอมขออนุญาตทำบล็อกที่จะเขียนให้เด็กๆได้ดูนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือนะคะ จะเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่เด็กๆนั้นจะสามารถมองเห็นได้นะคะเขาถามว่า ไก่แจ้เกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางอยู่ในกรุงเทพเพราะต้องตื่นนอนตั้งแต่ 5:30 เพื่อเดินทางไปโรงเรียน เด็กๆเขียนลงไปค่ะไก่แจ้นั้นตื่นนอนเพราะเขียนลงไปค่ะเพราะ ต้องตื่น นอน ตั้งแต่ 5:30 ตี 5:30เขียนลงไปลูก เด็กๆเขียนสวยๆนะคะเขียนให้คุณครูอ่านออกนะลูกนะ ตื่นนอนตั้งแต่ 5:30นะคะ เพื่อเดินทางไปโรงเรียน ถ้าเป็นเด็กในกรุงเทพนะคะจะมีความแตกต่างจากเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ความแตกต่างก็คือ เด็กในกรุงเทพต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะเดินทางให้ มาทันโรงเรียนในตอนเช้าซึ่งเด็กต่างจังหวัดนั้นไม่ต้องตื่นแต่เช้าเพราะโรงเรียนนั้นส่วนมากจะอยู่ใกล้บ้านนะคะ บางครั้งโรงเรียนก็อยู่ในวัดก็มีนะคะมันก็ถ้าเป็นโรงเรียนในหมู่บ้านก็จะอยู่ตามนี้นะคะเราไม่จำเป็นต้องตื่นแต่เช้า เขียนลงไปหรอก เพื่อเดินทางไปโรงเรียน เดี๋ยวเขียนลงไปนะคะเพื่อเดินทาง ไป โรงเรียน เพื่อเดินทางไปโรงเรียน ต้องนั่งรถยนต์และรถไฟฟ้า เขียนลงไปค่ะ ต้อง นั่ง รถยนต์ และ รถไฟฟ้า ต้องนั่งรถยนต์และนั่งรถไฟฟ้านะคะ ต้องเดินหลบผู้คนที่เดินสวนไปมาในรถไฟ ต้อง เดินหลบ ถ้าเราไม่หลบเขาก็จะชนเรานะคะเดินหลบผู้คน ผู้คนที่เดิน สวนทาง เดินสวนทาง ไปมา เดินสวนทางไปมา ในรถไฟ ในรถไฟฟ้า ในรถไฟฟ้าถ้ามันไม่พอในบรรทัดนะลูกนะเด็กๆย่อตัวหนังสือลงได้นะคุณหนอมอนุญาตให้เขียนเป็นตัวครึ่งบรรทัดได้นะคะ ไก่แจ้จึงรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่มีอากาศหายใจ ไก่แจ้เขียนไปเลยค่ะไก่แจ้ จึง รู้สึก อึดอัด เหมือน ไม่มี เหมือน ไม่มีอากาศ หายใจ เหมือนไม่มีอากาศหายใจนะคะ เด็กๆเขียนเลยนะคะ ให้เด็กๆรีบเขียนนะลูกนะ รีบทำงานเดี๋ยวอย่าให้มันมีงานค้างๆนะคะอันนี้คือคำตอบของข้อ5ที่เขาถามว่าทำไมไก่แจ้จึงเกิดอาการเมารถและเมาคนเมื่อเดินทางอยู่ในกรุงเทพนะคะเราก็ตอบว่าเพราะว่าไก่แจ้นั้นต้องตื่นนอนตั้งแต่ 5:30 เพื่อเดินทางไปโรงเรียนต้องนั่งรถยนต์และรถไฟฟ้า ต้องเดินหลบผู้คนที่เดินสวนทางไปมาในรถไฟฟ้า ไก่แจ้จึงเกิดความจึงรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่มีอากาศหายใจนะคะอันนี้คือคำตอบในข้อที่5นะคะหรือว่าเด็กๆบางคนหรือใครที่มีความคิดเห็นต่างไปจากครูหนอมก็ได้นะคะเด็กๆเขียนลงไปเลยไม่ว่ากันนะคะ ถ้ามันคำตอบมันยาวครูหนอมอนุญาตให้เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้นะคะ ทีนี้เด็กๆคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่6คุณหนอมไม่ได้ไปเร็วนะคะคุณหนอมรอเด็กๆให้เด็กๆเขียนอยู่นะ ในข้อที่6เขาถามว่าถ้านักเรียนเป็นไก่แจ้จะ เลือกอยู่ที่ไหนเพราะเหตุใดจะเลือกอยู่บ้านนอกหรือเลือกอยู่ในเมืองในกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าใครเลือกอยู่บ้านนอกก็เขียนบอกว่าเลือกอยู่อะไรคะเลือกอยู่นอกเมืองก็ได้อยู่นอกบ้านนอกอยู่ในเมืองอยู่ในนอกเมืองแบบนี้ก็ได้ เลือกอยู่นอกเมืองเพราะอะไรเพราะบ้าน เป็นยังไงคะเพราะบ้านมีบริเวณเป็นยังไงถ้าอยู่ตามบ้านนอกของเราบริเวณบ้านนั้นจะมีบริเวณที่กว้างใช่ไหมคะ วิ่งเล่นได้เตะบอลได้ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆมากมายนะคะช่วยทำให้อากาศเป็นยังไงคะถ้าอากาศที่อยู่ตามบ้านนอกอากาศนั้นจะบริสุทธิ์อากาศจะดีอากาศปลอดโปร่งใช่ไหมคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะสะดวกรถไม่ติดใช่ไหมคะ รถไม่ติดแล้วผู้คนตามชนบทตามบ้านนอกของเรานั้นน่ะแต่ตามนอกเมืองน่ะจะมีน้ำใจโอบอ้อมอารีแล้วก็ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คือนอกเมืองนะคะหรือใครจะตอบว่าอยู่ในเมืองก็ได้ ไม่ผิดนะคะแล้วแต่เด็กๆนะ ถ้าเด็กๆชอบอยู่ในเมืองเด็กๆก็เขียนว่าในเมืองเพราะการเดินทางเป็นยังไงคะการเดินทางสะดวกสบายมีรถไฟฟ้าใต้ดินมีรถไฟฟ้ามีรถยนต์ปรับอากาศอะไรแบบนี้เด็กๆก็เขียนไปมีแหล่งการเรียนรู้มากมายมีแล้วก็เป็นศูนย์กลางของการศึกษาทำให้มีความเจริญทางด้านต่างๆแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดนะแล้วแต่เด็กๆนะคะว่าเด็กๆนั้นจะตอบว่าอย่างไรนะคะ ส่วนครูหนอมจะตอบว่าครูหนอมชอบอยู่นอกเมืองครูหนอมก็จะเขียนว่านอกเมือง ครูหนอมก็จะเขียนว่านอกเมืองเพราะ ที่เขียนว่านอกเมืองเพราะอะไรก็จะอธิบายให้ฟังหรือว่าใครจะเขียนว่าในเมืองเพราะเหมือนที่ครูหนอมอธิบายให้เด็กๆฟังก็ได้ไม่ผิดนะคะแล้วแต่เด็กๆนะ ครูหนอมบอกว่านอกเมืองเพราะชอบบริเวณที่มีพื้นที่กว้าง เพราะ ชอบ บริเวณ ชอบบริเวณที่มี บริเวณที่มี พื้นที่ กว้าง ชอบบริเวณที่มีพื้นที่กว้าง มีต้นไม้เยอะแยะ มีต้นไม้ ให้ความ มีต้นไม้ให้ความร่มรื่น มีต้นไม้ให้ความร่มรื่นนะคะทำให้เกิด อากาศปลอดโปร่งเย็นสบายนะคะ ให้อากาศ ร่มรื่นช่วยให้อากาศดี ร่มรื่นช่วยให้อากาศดี ช่วยให้ อากาศ ดี ช่วยให้อากาศดีใช่ไหมคะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย เขียนลงไปเวลา เดินทาง สะดวก สะดวกสบาย เวลาเดินทางนั้นสะดวกสบายนะคะรถไม่ติด รถไม่ติดเด็กๆเขียนไปนะคะเด็กๆเขียนให้ ถูกต้องนะลูกนะเด็กๆเขียนนะหรือว่าใครที่มีความคิดเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยผู้คน มีน้ำใจ ตามต่างจังหวัดนะคะเขามีน้ำใจโอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีอะไรเขาก็จะแบ่งปันกันอันนี้คือผู้คนที่อยู่นอกเมืองส่วนผู้คนที่อยู่ในเมืองนั้นชีวิตเขาจะมีความเร่งรีบนะคะ ผู้คน มีน้ำใจ โอบอ้อม โอบอ้อม อารี โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันอันนี้คือข้อที่6นะคะ อันนี้คือข้อที่6เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเขียนใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับจากครูหนอมเด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะ อันนี้คือข้อที่6นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูที่ข้อที่7ได้เลยค่ะ ข้อที่7นะคะอันนี้ข้อที่7ดูข้อที่7นะคะ ข้อที่7เขาบอกว่าจากเรื่องนอกเมืองในกรุง ทั้งสองสถานที่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันในเรื่องใดบ้าง อันนี้ข้อนี้ ดูข้อนี้นะคะข้อนี้เดี๋ยวคุณหนอมจะพูดให้เด็กๆได้ฟังเด็กๆจะได้รู้นะคะเด็กๆจะได้รู้จะได้เข้าใจว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้คุณหนอม ขยายให้เด็กๆก่อนนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะ หนอมว่าจะตีช่อง ถ้ามันตีไม่ได้ก็จะลบ ไม่ได้ ได้แล้ว คุณอ๋อมจะบอกว่าวิถีชีวิตของคนในเมืองกับคนต่างจังหวัดนะระหว่างนอกเมืองกับในกรุงนอกเมืองก็คืออยู่ในชนบทในกรุงก็คืออยู่ในเมืองนะคะ แตกต่างกันก็คือแตกต่างที่บริเวณบ้านบริเวณบ้านแตกต่างกันอย่างไรถ้านอกเมืองพื้นที่กว้างแต่ถ้าในเมืองไม่มีบริเวณไม่ค่อยมีบริเวณบริเวณของเขาจะมีแต่มีในบริเวณที่น้อยกว่านอกเมืองนะคะสำหรับต้นไม้ถ้าพูดถึงต้นไม้ถ้าเป็นนอกเมืองเขาจะมีต้นไม้มากมายเยอะแยะให้อากาศปลอดโปร่งนะคะส่วนในเมืองไม่ค่อยมีต้นไม้มีก็จะเป็นต้นไม้ประดับเพื่อปลูกไว้ให้ความสวยงามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับอากาศถ้านอกเมืองนั้นอากาศจะดีอากาศจะปลอดโปร่งร่มเย็นเย็นสบายในตอนเช้าตื่นขึ้นมาอย่างนี้นะคะส่วนในกรุงเทพอากาศนั้นจะเสียทำไมอากาศเสียอย่างในเมืองทำไมอากาศเสียเพราะว่า มันมีควันเยอะควันมาจากไหนลูกควันมาจากรถยนต์ ควันที่เกิดขึ้นจากรถยนต์นะคะมันก็จะทำให้อากาศนั้นเสียเขาปล่อยคาร์บอนเขาปล่อยอากาศที่เสียออกมาเยอะควันดำอย่างนี้รถที่มีควันดำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้อากาศนั้นเสียนะคะ คุณแอมจะให้เด็กๆนั้น เขียนลงไปนะคะให้เด็กๆบอกว่า นอกเมืองกับในกรุงมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณ อันนี้ให้เด็กๆได้ดูคุณอ๋อมได้ดินสอมาแล้วตีช่องสามตีช่องแบบนี้นะลูกนะแล้วก็แบ่งครึ่ง ของคุณอ๋อมจะเป็นพื้นที่มันจะน้อย แต่ก็จะให้เด็กๆนั้นเขียน ทำแบบนี้ก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิมเดี๋ยว คุณอ๋อมดูอันนี้สิ ของเด็กๆก็แบ่งเหมือนคุณอ๋อมนะลูกนะ เด็กๆก็เขียนตรงไปเลยตรงนี้ อ้าวทำไมคุณอ๋อมเขียนไม่ได้ล่ะลูก ตรงนี้ตรงนี้ คุณอ๋อมจะใช้ตัวหนังสือที่มันเล็กลงนะคะเด็กๆดูนะ มันจะได้เขียนได้นะคะ ตรงนี้บอกว่า นอกเมือง ตรงนี้ต้องแบ่งเป็น3ช่องเดี๋ยวคุณอ๋อมทำไม เดี๋ยวคุณอ๋อมขอลบก่อน จะใช้เวลาหน่อยนะลูกนะ โอ้ย เส้นไม่ตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นนอกเมือง เด็กๆเขียนนะลูก อันนี้นอกเมืองนะคะ นอกเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นในเมือง ในกรุง ในกรุง เคาะลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณคุณหนอมเขียนว่าบริเวณนะคะ บริเวณ บริเวณถ้าเป็นนอกเมือง บริเวณบ้านตรงนี้เคาะมาตรงนี้ก่อน บริเวณบ้าน บริเวณบ้านเด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นนะลูก บริเวณบ้านถ้าเป็นนอกเมือง พื้นที่จะเป็นยังไงคะ พื้นที่กว้าง เด็กๆเขียนลงไป พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่กว้างนะคะ พื้นที่กว้างถ้าเป็นในกรุง ไม่มีบริเวณ ไม่ค่อยมีบริเวณ ไม่ค่อย ค่อยมี บริเวณแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยมีบริเวณ ต่อไป ต่อไป รถยนต์ เสร็จแล้วก็เป็นรถยนต์นะลูกนะมันไม่ได้หลายข้อนะคะ ถ้าใครสามารถตอบได้หลายข้อเด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ คุณหนอมไม่ว่านะ คุณหนอมจะเขียนเท่านี้นะคะ รถยนต์ รถยนต์ถ้าเป็นนอกเมือง รถยนต์จะมีในจำนวนที่น้อยนะคะ มีรถยนต์ในจำนวนที่น้อย แต่ถ้าเป็นในเมืองก็จะมีรถยนต์ในจำนวนที่มากนะคะให้เด็กๆตอบนะ ให้เด็กๆทำนะคะ ใครเขียนได้เยอะในจำนวนที่เยอะ อย่างเช่น ต้นไม้อากาศแบบนี้เด็กๆก็สามารถเขียนได้นะคะ ของคุณหนอมเขียนได้เท่านี้นะ เด็กๆสามารถเพิ่มเติมได้นะคะในชั่วโมงนี้นะคะครูหนอมก็พาเด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดได้3ข้อนะคะ ให้เด็กๆนั้นตั้งใจ แล้วก็ทำให้เรียบร้อยทำให้เสร็จนะลูกนะ เด็กๆอย่าให้ตัวเองนั้นมีงานค้างๆนะคะ อย่าให้ตัวเองมีงานค้างๆมีงานอะไรให้เด็กๆรีบทำนะคะ คุณหนอมฝากไว้นะ ในรายวิชาภาษาไทย และอีกคุณหนอมมีการบ้านให้เด็กๆนะ ในวันพุธนั้นเราจะเรียนเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง ให้เด็กๆนั้นอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่5นะคะ พร้อมกับลายเซ็นผู้ปกครองลงวันที่ให้ด้วยนะคะ ลงวันที่ให้คุณหนอมด้วยนะคะ ส่วนในชั่วโมงนี้นะคะ คุณหนอมฝากนะ ให้เด็กๆนั้นทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะวิดีโอก็สามารถย้อนดูได้ ไม่ใช่ดูครั้งเดียวทำครั้งเดียวแล้วทำไม่ทันไม่ใช่นะคะ เราสามารถย้อนดูวิดีโอได้ตั้งหลายรอบหลายครั้ง เราย้อนดูได้จนเราทำงานเสร็จได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในวันอังคารนะคะ เด็กๆเด็กๆคะได้ให้เด็กๆตั้งใจแล้วก็ดูเรียนรู้ไปด้วยทำตามตารางเรียนที่เราทำนี่แหละลูกเรียนเหมือนกับตารางเรียนที่เราเรียนอยู่ที่ห้องเรียนออนไลน์หรือเรียนที่โรงเรียนแบบเดียวกันนะคะ อันนี้นะคุณหนอมสอนอยู่โรงเรียนคุณหนอมก็สอนแบบนี้เหมือนกันพาทำแบบนี้เหมือนกันเด็กๆไม่ต้องเครียดนะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ผมจะเรียนทันเพื่อนไหมคุณหนอมก็สอนแบบนี้ที่โรงเรียนเหมือนกันเด็กๆสบายใจได้นะคะให้เด็กๆตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านหนังสือตามที่คุณหนอมบอกนะคะ มีแบบฝึกหัดก็รีบทำอย่าให้งานค้างๆนะคะ ดูตามที่คุณหนอมพาทำเหมือนกับที่คุณหนอมสอนออนไลน์เป๊ะเลย แค่เราไม่ได้เจอกันเป็นคุณหนอมอัดวิดีโอให้เด็กๆได้เรียนเฉยๆนะสิ่งนี้ที่คุณหนอมฝากนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะให้เด็กๆทุกคนนั้นตั้งใจทำงานตั้งใจเรียน อย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่คุณครูสอนให้นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ